วิธีประกอบเฟรมนะครับ นี่คือเฟรมข้าง เฟรมข้างนี่จะเป็นด้านบนจะบากเสมอกันหมดเลยนะครับ อันนี้จะเป็นด้านล่าง ตัวบากนี้จะต่างระดับกันนะครับ ตัวที่บากเยอะนี่อยู่ข้างในบ้านนะครับ อันนี้คือด้านขวา นี่นะครับ แล้วอันนี้คือด้านซ้ายนะครับ เฟรมบนนะครับ จะมีอยู่3ร่อง ร่องเล็กๆนี่คือร่องมุ้งนะครับ เอาไว้ภายในบ้านนะครับ ประกบเข้ากับเฟรมข้าง ขันน็อตนะครับ วิธีประกอบเฟรมนะครับ เฟรมล่างนะครับ นี่คือเฟรมล่าง เอามาประกบกับเฟรมข้าง ขันน็อตนะครับ จะมีที่เจาะรูน็อตไว้ให้แล้วนะครับขันได้เลย